ในเกม Black Desert Online นอกจากเราจะสนุกไปกับการฟาร์ม monster หรือการบินผาดโผนเรายังสามารถเพลิดเพลินไปกับแฟชั่นการแต่งกาย ของตัวละครที่เรารักได้เช่นกัน ถ่ายรูปจัดแสงเงาที่เราชอบ หรือยืนสวยๆ ในเมืองอวดแฟชั่นก็ยังได้ สบายดีพี่น้องอยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel เป็นไง คลิปนี้มี intro ด้วยนะ เอากันตรงๆเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาขายของใน Black Desert Online และอาชีพผู้โชคดีที่เหมาะสมกับของที่ผมจะขายในคลิปนี้ก็คือ อาชีพ Valkyrie Drakania Guardian และก็ Ranger พวกมึงรู้ตัวไว้เลยพวกมึงอะโชคดีอะมึงดูกูดิกูเล่นกูซากูยังไม่มีชุดแบบพวกมึงใส่เลย <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าให้ Woosa มาใส่ชุดนี้ก็คงไม่เหมาะ แต่ก็นั่นแหละครับ เรามากลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า โอเค เอาใหม่นะคุมสติ 1 2 3กับชุดแฟชั่นใหม่ที่ชื่อเดี๋ยวนะ มันชื่อว่าอะไรวะ
อาร์ดีเท
R มีรอเรือกันลัน R D T โอเค 3 4กับชุดแฟชั่นใหม่ R D T ชุดที่ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นเหมาะกับการเคลื่อนไหวที่ผาดโผน ไม่ว่าคุณจะแหกขากว้างขนาดไหนก็ไม่ต้องกังวลว่าเป้าคุณจะแตก ผ้าคลุมที่ดูใหญ่แต่ไม่ดูเทอะทะ มีการเคลื่อนไหวที่สมจริง สวย ดูแพง คุณค่าที่คุณคู่ควร และนี่ก็คือชุด RDT ที่ผมใส่ <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีหมวกด้วยนี่ใช่ไหมมันต้องมีหมวกด้วยนี่ไงใส่หมวกแล้วไอเสียงผู้อู้อี้นะเดี๋ยวเปิดแล้วก่อนนะแป๊บนึงนะ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคเสียงดังฟังชัดนะโอเคนี่แล้วชุดนี้เขามีสโลแกนด้วยนะเกียรติภูมินิรันดรณคาเปออนจุดจบอันโหดเหี้ยมของศัตรูฮันนะไงมีสโลแกนด้วยอาจจะดูโอเวอร์ไปนิดนึงนะงั้นเรามาโอเวอร์ให้มากกว่านี้ดีกว่าไปกัน
สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ผมมีของมานำเสนอกับชุดแฟชั่นใหม่ที่สวยและดูแพง
อ้าวสวยจนอกอีแป้นจะแตก
โอ้โหสวยมากเลยนะครับเนี่ยคุณครับโอ้ยสวยจริงเลยเฮ้ยยอมอดข้าวเนื้อที่ผมก็ยอม
ถ่ายรูปก่อนนะคะแชะแชะ
เอาเลยครับคุณลูกค้าควักเงินในกระเป๋าซื้อเลยครับซื้อเดี๋ยวนี้เลยครับซื้อเลย
ที่รักค่ะที่รักค่ะต้องซื้อนะคะชุดมันสวย เดือนนี้ถึงกินมาม่าแต่ผมก็ยอมครับเพราะชุดแฟร์
ชุดแฟร์สวยๆแบบนี้ถ้าไม่มีใส่อายเขาตายอายเขาแย่เลยเอาแหละคุณลูกค้าควักเงินในกระเป๋าแล้วซื้อเลย
โอ้ยสมบวนหลายแท้เนาะมีชุดแฟชั่นใหม่สมบวนหลายวู้ไอ้ปืนโซล่า
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปืนเฮ้ยหยุดเล่นก่อนใครก็ได้บอกให้มันหยุดเล่นก่อนโว้ย
เอาแหละจากที่เพื่อนๆได้เห็นกันน่ะมันไม่ใช่แค่ชุดสวยอย่างเดียวเว้ยแต่เวลาตัวละครเรายืนเฉยๆอ่ะมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ยพอเรายืนเฉยๆใช่ปะมันจะมีแสงลอยลงมาเว้ยตัวละครเราจะไปคว้าเอ้ยมันเป็นดาบอ่ะเห็นนะแล้วตวัดออกมาเชี่ยโคตรเท่อะ เหมาะกับความเป็นอัศวินมากอ่ะ เออดูดิ เห็นปะชุดเนี้ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเลย ใส่ได้เฉพาะ Valkyrie Drakania Guardian และก็ Ranger รู้สึก Drakania จะใส่แล้วดูแพงมากเลยนะ เมื่อได้เอฟเฟกต์เนี้ย แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่า Drakania มันมีเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบนี้อยู่ ผมเลยมองว่ามันดูเข้ากันมาก แต่พอไปนั่งดู Ranger เว้ย เอ้ยเออมันก็เข้าดีนะ เพราะว่า Ranger Awake อ่ะเขาใช้ดาบสองข้างใช่ไหมเออมือซ้ายกับมือขวา พอเราเก็บดาบเสร็จอะแล้วรอให้เอฟเฟกต์มันขึ้นอะ <laughs> มันก็เหมือนถือเป็นดาบไฟอ่ะ ก็เลยแบบแอบคิดว่าเฮ้ยถ้า Ranger อ่ะมันมีดาบ Awake ที่มันเป็นดาบไฟแบบเรือนแสงแบบเนี้ยเออมันก็ดูเข้าเลยนะ มันไม่ใช่เรือนแสงเนี่ยแบบเป็นดาบไฟโป่งเหมือนเอฟเฟกต์ชุดเนี้ยดูเท่ดีอะถ้าเป็น Ranger นะ นี่แค่เอฟเฟกต์ชุดที่เราดูโดยรวมนะ เราลองเข้าไปดูใกล้ๆให้เห็นเนื้อผ้ากันหน่อยไหมโอ้โห ดู texture ดิ งานละเอียดมาก แล้วแฟชั่นทุกชุดของเกม Black Desert Online นะ ในเรื่องของการดีไซน์ชุด แล้วก็ความละเอียดต่างๆ ราคาชุด 500-800 บาทเนี่ยถือว่าไม่แพงเลย ทีเนี้ยเราลองไปดูกันดีกว่าว่าการออกแบบชุดแฟชั่น อาร์ดีเทอร์ เนี่ยมันมีขั้นตอนและมีความยากง่ายอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับมิตรรักแฟนเกมทั้งหลาย
ช่วยเล่าถึงแรงบันดาลใจชุดนี้ให้ฟังหน่อยครับ
กระผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอชุดแฟร์ใหม่อาร์ดีเทนะชุดแฟร์นี้เราใช้ความประณีตในการออกแบบอย่างมากเลยนะครับ เมื่อหลายวันก่อนผมไปกินข้าวเหนียวส้มตำที่ร้านใหญ่ชะม้อยมานะฮะผมสั่งส้มตำปลาร้าพริก7 เม็ดแม่ค้ามาเสิร์ฟส้มตำเนี่ยผมก็รีบจกข้าวเหนียวนะครับแล้วก็จิ้มกับน้ำส้มตำปลาร้าแล้วก็ใส่ปากด้วยความปราณีตนะฮะโอ้โหซิว่าแซ่บหลายครับผม
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงครับ
เอาใกล้จะถึงจุดสำคัญแล้วนะครับพอผมกินจนหมดเนี่ยผมก็รู้สึกว่าส้มตำปลาร้าเนี่ยมันเผ็ดมากแต่ว่าถ้าเราเผ็ดเนี่ยเราจะกินน้ำตามไม่ได้นะครับมันจะทำให้เราเผ็ดกว่าเดิมนะครับผมจึงตัดสินใจวิ่งกลับบ้าน
คุณวิ่งกลับบ้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมวิ่งกลับบ้านให้เหงื่อมันออกเพื่อเป็นการขับพิษไล่ความเผ็ดนั่นเองครับผมจากนั้นมันก็ปรี๊ดขึ้นมาในหัว
ปรี๊ดขึ้นมาในหัวเลยเหรอครับ
ครับมันปรี๊ดขึ้นมาในหัวเกิดมันต้องเกิดไอเดียแน่ๆ
ได้มันความดันขึ้นหรือเปล่าครับ
เหมือนผมเนี่ยโดนห่อหุ้มไปด้วยความเผ็ดร้อนดังไฟเผาโอ้ใช่มันจะต้องเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ผมวิ่งกลับบ้านเนี่ยมันแสดงถึงความอดทนนะครับใช่ครับผมเหมือนนักรบมากผมจึงจับสองอย่างนี้เข้ามารวมไว้ด้วยกันนะครับมันจึงเกิดเป็นไอเดียชุดอาดิเทนั่นเองนะครับโอ้ นั่นแหละครับใช่ว้าวสุดยอดเลยครับใช่ครับมันสุดยอดมากสุดยอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับถ้าสนใจถ้าชอบกันนะ <laughs> ถ้าชุดมันสวยก็อย่าลืมซื้อไปใส่กันด้วยแล้ว
<laughs> อ๋อ เป็นแรงบันดาลใจที่สุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหมันร้อนเหมือนกันนะเนี่ยผมถอดหมวกออกก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหโอเคอะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความร้อนแรงของสีผ้าคลุมใช่ป่ะสีผ้าคลุมอะแม่งสะดุดตามากสีแดงไงแล้วเป็นสัญลักษณ์ของคาเพออนด้วยนะมีข้อความหนึ่งจากชุดอาร์ดีเทรเขากล่าวไว้ว่าตราบใดที่มีอุดมการณ์มากมายอยู่บนโลกใบเดียวสันติภาพก็มิอาจเกิดขึ้นได้จงแต่งแต้มโลกทั้งใบให้เป็นดั่งเปลวไฟที่ไม่มีวันดับมอดด้วยเถิดโอ้โหร้อนแรงมากโอ้เป็นบทความที่ร้อนแรงมากเหมือนอากาศตอนนี้เลยโอ้โหกูร้อนจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย ที่มันดูร้อนแรงเพราะว่ามันเป็นสีแดงไงแต่ถ้าเราไม่ชอบความร้อนแรงเราอยากได้แบบสบายสบายลมพัดเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถปรับเปลี่ยนสีได้อ่ะโอเคเข้าเรื่องของการย้อมสีเริ่มแรกอ่ะเราก็อาจจะวางคอนเซปต์ก่อนว่าอยากจะให้ชุดของเราอ่ะเป็นแนวไหนจะใช้โทนสีอะไรตัวอย่างเนี้ยผมเลือกเป็นโทนสีเย็นนะแล้วก็ใช้เป็นสีน้ำเงินอิทธิพลของสีน้ำเงินน่ะแสดงถึงความสงบความเย็นความกว้างหรือจะเป็นความเศร้าก็ได้เราอ่ะสามารถใส่ลูกเล่นของสีน้ำเงินให้มีหลาย layer ก็ได้ด้วยนะเช่นสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินอ่อนสีน้ำเงินอมเขียวหรือฟ้าเราจะใช้ Pantone เป็นตัวอย่างสีในการดูก็ได้นะและไอ้ Pantone เนี่ยสามารถ search หาใน Pinterest ได้อย่างสบายๆเลยในส่วนสีของเกราะอ่ะเราก็จะอ้างอิงจากโทนสีฟ้าอยู่นะแล้วก็เอามาผสมกับความเป็นเหล็กมันก็จะได้เป็นสีประมาณเนี้ย ส่วนกางเกงอ่ะก็จะใช้เป็นสีดำแล้วก็จะทำให้มันเป็นดูเหมือนเป็นกางเกงหนังให้มันมีความวาวขึ้นมาหน่อยนึง ส่วนรองเท้าอ่ะก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลซึ่งในศิลปะสีน้ำตาลมันก็คือสีกลางนั่นเอง ส่วนลายของเกาะแล้วก็ตรงขอบของผ้าคลุมอ่ะก็จะใช้เป็นสีทองพอใส่แล้วมันก็ทำให้ชุดมันดูแพงขึ้นอ่ะ <laughs> มันดูแพงขึ้นจริงนะ อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วพอเราย้อมสีเสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้วมันไปรวมกับสีบรรยากาศของเกมอีกทีอ่ะสีเนี้ยมันดูเย็นสบาย เหมือนอยู่ในชายทะเลนั่งอาบแดดกลางขาโอ้โห ทะเลแบบโอ้โหเย็นจังเลยพี่น้องแต่แดดแม่งก็ร้อนอยู่ดี <laughs> โอ้โหกู
ชุดอาร์ดีเทของเรานะคะใช้เนื้อผ้าที่คัดมาอย่างดีเลยค่ะ เนื้อผ้าเนี่ยนะมีความยืดหยุ่นและโปร่งมากนะคะใส่แล้วเย็นสบายค่ะเพราะว่าเราใช้เส้นไหมที่คัดมาเป็นพิเศษเลยนะคะเส้นไหมเนี่ยต้องมาจากไหมตัวผู้นะคะที่เดินแค่3ก้าวนะคะในวันที่3เดือน3เวลาตี 3เท่านั้นนะคะแล้วก็ในวันอากาศที่ดีนะคะที่มีน้ำค้างหยดนะคะต้องหยดใส่ปากตัวไหมตัวนั้นแค่3หยดและก่อนที่น้ำค้างจะไหลลงกระเพาะของตัวไหมนะคะคนเก็บเนี่ยต้องหมุนตัวก่อนค่ะ3รอบนะคะแล้วก็ตะโกนว่าอีกกี้มันเป็นสกอยนะคะ3ครั้งค่ะแล้วจากนั้นจึงเก็บตัวไหมไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ <laughs> เหนื่อย
สวัสดีครับสำหรับรายละเอียดของเกาะไหลเนี่ยเราจะใช้เหล็กน้ำผีวัตถุอาคมขลังมวลสารต่างๆที่ต้องใช้เกจิอาจารย์ถึง99ท่านบริกรรมคาถาถึง 99 วัน โดยไม่พักเฮ้ยไม่กินไม่นอน จากนั้นเราจะนำเหล็กน้ำพีและวัตถุอาคมขลังมวลสารต่างๆ ใช้ไฟโลกันจากนรกอเวจีในการหลอม จากนั้นใช้มือกวนกวนให้เข้ากันเฮ้ยผมเนี่ยจะอาสาที่จะเอามือลงไปกวนแล้วเฮ้ยแต่มันติดอย่างเดียว
ติดอะไรครับ
ติดที่มันร้อน พอเหล็กหลอมได้ที่ จากนั้นเราก็ใช้มือทุบ ใช้มือทุบเลยล่ะครับ ใช่ครับ ใช้มือทุบ และต้องเป็นมือที่มีความปราณีตอย่างสูง ค่อยๆทุบ ค่อยๆดุน จัดทรงไปเรื่อยๆ เวลาทุบเนี่ยเราก็ต้องร้องตะโกนออกมาด้วยว่าอ้ายอ้าย
ทำไมต้องร้องด้วยครับ
มันร้อนครับ
อ๋อร้อนแล้วมึงจะเอามือทุบทำไมล่ะครับเนี่ย
เพื่อความปราณีตครับพอเราขึ้นรูปได้เรียบร้อย จากนั้นเราค่อยๆ ใช้ปากเป่าให้เหล็กมันเย็นตัวลงครับ จากนั้นตกแต่งให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จครับผม พวกเราใช้ความปราณีตในการทำอย่างมาก ยังไงก็ฝากชุดอาร์ดีเทไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ใครที่เล่นอาชีพ Valkyrie Draconier Guardian Ranger ก็อย่าลืมไปจัดกันสักชุดนะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เจอกันคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย